รายการนชไม่ทิ้งกันได้รับรางวัลประชาบดีประเภทสื่อทางเลือกสร้างสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับวันนี้ผมหรั่งพระนครกับรายการนชไม่ทิ้งกันมาอยู่ที่จังหวัดนครพนมนี่ฮะอยู่ที่ร้านฤดูหมูกระทะบุฟเฟ่ทะเลเผา โอ้โหเป็นร้านของอดีตนักโทษนะครับที่พ้นโทษมาแล้วก็ทำกิจการขายก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าขายหมูกระทะตอนกลางคืนตามผมมาเลยฮะ โอ้โห นี่ฮะกำลังนั่งรอกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ฮะมีทั้งประธานห้างเอ็มคนตัวลาย แอล โอ รถนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สั่งเส้นอะไรไปบ้างครับ
ของผมสั่งเส้นมาม่าไป
สั่งเส้นมาม่าไปมาม่าเหมือนกันนะฮะถ้ากินมาม่าไปกินในเรือนจำดีกว่ามั้งฮะ
มาใส่นมนิดนึงแล้วโคตรวิ่ง
อ๋อ โอเคเนี่ยคือทีมงานมันเนี่ยมานั่งกินเรียบร้อยนะฮะโอเคมา เอาละ เจอเจอตัวละเจอตัวละ สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ
โอเคแป๊บนึงครับไมค์เดี๋ยวตั้งไมค์หน่อยให้มันไอ้นี่หน่อย
ครับผม
โอเค พี่แจ๊คเป็นอดีตโทษ
ครับผม
ติดที่ไหนครับ
เรือนจำกลางนครพนมครับ
เรือนจำกลางนครพนมติดไปทั้งหมดกี่ปี
หกปีแปดเดือนครับ
หกปีแปดเดือนโดนคดีอะไรครับ
คดียาเสพติดครับ
นี่มันเหมือนสอบสวนเลยนะเอาเล่าหน่อยติดทั้งหมดกี่รอบ
สองรอบครับ
สองรอบ
ครับผม
เสร็จแล้วก็พ้นโทษมานานหรือยังอ่ะ
มาได้สองปีแล้วครับ
พ้นโทษได้สองปี
ครับผม
ไม่กลับไปยุ่งอีกแล้ว
ไม่แล้วครับ
แล้วปัจจุบันเนี่ยพี่แจ็คทำอาชีพอะไร
ก็คือเนี่ยครับ
นี่ฮะ
เนี่ยครับพี่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่
ครับผม
ขายช่วง
เก้าโมงถึงสองโมงเย็นครับ
เก้าโมงถึงสองโมงเย็นอ่ะกล้องดูนี่ฮะดูก๋วยเตี๋ยวฮะนี่โอ้โห คือทำเสร็จปุ๊บ ก็สามารถที่จะไปตักบุฟเฟ่เองได้
ครับด้านนี้ครับด้านนี้เลยครับ
นี่มาดูเลยฮะ นี่คือช่วงเช้าจะเป็นแบบนี้
ครับผม
นี่นะช่วงเช้าตักเต็มที่
ครับ
ส่วนช่วงเย็นก็คือ
เป็นหมูกระทะครับ
เป็นหมูกระทะ และนี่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 
บุฟเฟ่ต์นะครับ
แม่ครัวนี่คือ
ก็คือแฟนของเพื่อนครับของหุ้นส่วนครับ
แฟนของเพื่อนอ๋อโอเคเอาละ พี่แจ็คเปิดร้านอย่างนี้มานานแค่ไหนละ
ก็ประมาณสองเดือนแล้วครับ
ประมาณสองเดือนเอาเงินที่ไหนมาเปิดตรงนี้
ครับ ก็คือว่าออกมาก็คือทำงานเก็บเงินมาเรื่อยแล้วทีนี้เพื่อนชวนก็เลยมาร่วมหุ้นกับเพื่อนเนี่ยครับ
อืม พูดกับเพื่อนเอาเพื่อนเข้าเฟรมหน่อยฮะพูดไม่เก่งไม่เป็นไรมาเข้าเฟรมก่อนนี่นะแต่เพื่อนผ่านเรือนจำไหม
ครับคู่คดีกัน
โอ้โหเยี่ยมมากฮะติดคุกทั้งคู่แต่วันนี้ออกมาประกอบอาชีพสุจริตทั้งคู่นะครับหุ้นการทำสิ่งดีเอาละร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ครับผม ครับผม ตั้งอยู่ตรงก่อนถึงหอนาฬิกาสี่แยกไฟแดงข้างร้านโอไฮโอนะครับ ร้านเปิดช่วงสอง เก้าโมงถึงสองโมงเย็นนะครับช่วงเย็นจะเป็นหมูกระทะตั้งแต่สี่โมงถึงสี่ทุ่มนะครับราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทบุฟเฟ่ต์ไม่อั้นนะครับ
อ่าใครผ่านนครพนมมาอยากมาแวะช่วยกันสนับสนุนได้
ครับผม
ชื่อร้าน
ล้นชามหมูกระทะครับ
อ่าแล้วเมื่อกี้ผมไปอ่านอะไรก็ไม่รู้กระทะสักอย่างแต่ไม่เป็นไร
ครับ
นะเป็นอันกันว่าอร่อยแน่นอนผม confirm นะครับเดี๋ยวมาดูตอนกินอีกทีหนึ่งนะก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองมากนะขอพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วมีโอกาสเนี่ย
ครับผม อร่อยพี่ ครับ
ผมจะแวะเวียนมากินอีกที่นครพนม
ครับผม
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ